วิธีแบ่งบุญส่งบุญให้ผู้อื่น เทวดาประจำตัวคนตายเจ้ากรรมนายเวรได้รับทันที การแบ่งบุญแบ่งได้ไหม อุทิศบุญให้คนอื่น บุญของเราจะหมดหรือเปล่า มีหลายคนยังไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเราทำบุญทำทานทำกุศลอะไรก็ตามทำไมเราต้องโมทนาอุทิศไปให้คนอื่น ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้อง ครูบาอาจารย์ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดี เป็นเรื่องที่สมควรเป็นอย่างยิ่ง เป็นการตอบแทนพระคุณความดีของท่านเหล่านั้น และถือว่าเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีที่คนดีพึงกระทำ ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางผู้จัดทำเราด้วย ท่านผู้ฟังครับ หลายคนยังไม่เข้าใจถึงขั้นกับเข้าใจผิดเลยก็ว่าได้ ว่าเมื่อเราทำบุญอุทิศบุญไปแล้ว อานิสงส์ผลบุญที่เราได้สร้างที่เราได้ทำบุญไปนั้นจะหมดลงไป เมื่อเราโมทนาอุทิศไปให้คนอื่น จริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องอย่างนั้น มันเป็นคนละเรื่องกัน การทำบุญไปแล้วครั้งหนึ่งไม่ว่าจะนานสักกี่ปี บุญที่ทำไปนั้นก็ยังคงอยู่ ถ้าทำไปแล้วสักกี่ปีก็ตาม เราก็ยังอุทิศส่วนกุศลได้ บุญที่เราได้ทำไม่ได้หายไปไหน ไม่ใช่ว่าเราทำบุญแล้วเดี๋ยวนี้บุญจะหายไป ไม่ใช่อย่างนั้นแน่นอน การทำบุญแล้วไม่ได้บุญ ไม่ได้อุทิศส่วนกุศล ผู้ทำก็จะเป็นผู้ที่ได้บุญเต็มที่สมบูรณ์แบบอยู่แล้ว อยู่ที่ว่าเราจะอุทิศให้เขาหรือไม่ ทีนี้ถ้าเราให้เขาบุญของเราก็ไม่หมด ส่วนที่เราให้ไปไม่ได้ยุบไปจากของเดิม แต่ที่สำคัญ การที่เราจะอุทิศบุญไปให้ใครก็ตาม ตัวของเรานั้นต้องมีบุญก่อน จะมีบุญได้ก็ต้องทำบุญนั่นเอง เมื่อทำบุญแล้วจึงจะอุทิศบุญไปให้ ไม่ใช่ว่าบุญก็ไม่ได้ทำ แล้วเราจะเอาบุญที่ไหนอุทิศไปให้เขา ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ เกี่ยวกับเรื่องการอุทิศบุญกุศลนี้ หลวงปู่เหรียญ วรลาโภ หรือพระสุธรรมคณาจารย์ ท่านเป็นพระสุปฏิปันโนอีกรูปหนึ่งที่เราควรเคารพกราบไหว้ ท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ได้เมตตาเล่าไว้ในหนังสือหลวงปู่เล่าเรื่องเทวดาพญานาคพระธาตุซึ่งจัดพิมพ์เป็นธรรมทานโดยชมรมกัลยาณธรรม ยืนยันในเรื่องการอุทิศบุญไว้ว่า บุญกุศลที่เราอุทิศไปให้ถึงเขาจะไม่ได้รับก็ไม่ได้สูญหายไปไหน บุญกุศลนี้ไม่มีการสูญหาย ถ้าไม่มีการเสวยสุขจากบุญนั้น กล่าวคือเราสร้างบุญกุศลมากเท่าไรก็ไม่ได้เป็นการแบ่งแยกหรือทำให้บุญกุศลที่เราสร้างนั้นถดถอยน้อยลงแต่ประการใดคงสะสมส่งผลให้แก่เราเมื่อถึงกาลอันสมควร เมื่อส่งผลแล้วจึงเป็นการใช้ไปหมดไปซึ่งบุญในแต่ละส่วน แต่บุญนั้นมีผลอันยิ่งใหญ่สามารถส่งผลให้แก่ผู้สร้างได้นานข้ามภพข้ามชาติได้หลายๆชาติเลยทีเดียว ดังนั้นเราควรเข้าใจเสียใหม่ว่าการอุทิศบุญส่วนกุศลให้ผู้อื่นนั้นไม่ได้ทำให้บุญของเราหายไปแม้แต่นิดเดียว และขอแนะนำว่าเราควรต้องเริ่มจากพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าพระปัจเจกพระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกพระอริยสงฆ์ทุกพระองค์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์เจ้ากรรมนายเวรและสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงและในส่วนที่เน้นเป็นรายบุคคลก็กล่าวไปตามใจปรารถนาและขอให้เราทุกคนเชื่ออย่างมั่นใจว่าเมื่อเราได้ทำบุญกุศลแล้วไม่ว่าเมื่อใดก็ตามเราทุกคนก็ยังคงได้ใช้บุญของเราอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยได้ใช้บุญกุศลนั้นแน่นอนซึ่งจะส่งผลเมื่อใดนั้นขึ้นอยู่กับวาระของบุญนั้นๆและกรรมจะเป็นผู้กำหนดเองทั้งสิ้น การส่งบุญให้ผู้อื่นรวมถึงคนตายเจ้ากรรมนายเวรและเทวดาประจำตัว บุญนั้นมีลักษณะพิเศษที่ไม่เหมือนใครอยู่ประการหนึ่งก็คือยิ่งให้ยิ่งเพิ่มพูนเหมือนกับการตักข้าวลงไปในหม้อข้าวทิพย์ที่ตักแจกจ่ายไปเท่าใดข้าวก็ไม่มีวันหมดยิ่งตักแจกไปข้าวก็ยิ่งเพิ่มขึ้นมากๆขึ้นฉันนั้นการมอบบุญให้ผู้อื่นในพระพุทธศาสนานั้นเรียกว่าการอุทิศบุญหรือปัตติทานมัย การอุทิศบุญหรือการส่งบุญให้ผู้อื่นนั้นเปรียบเหมือนการจุดเทียนส่งต่อไฟให้ผู้อื่นตัวเรามีแสงไฟก็ต่อไฟให้เขาได้แสงสว่างบ้างไฟที่อยู่ในมือก็ไม่หายไปไหนแต่การจะส่งบุญการอุทิศบุญให้ใครก็ต้องมีหลักวิธีหรือมีข้อแม้ก่อนว่าต้องมีองค์ประกอบครบสี่ประการตามหลักแห่งชานุโสนีสูตรในพระไตรปิฎกว่าด้วยการอุทิศบุญ หนึ่ง ผู้ที่อุทิศบุญต้องมีบุญพร้อมที่จะอุทิศหมายความว่าคนคนนั้นต้องสร้างบุญด้วยการทำบุญใดๆเสียก่อนจึงจะมีบุญส่งให้ผู้ที่ล่วงลับได้คือถ้าอุทิศบุญแบบนึกเอาเฉยๆโดยไม่ได้ทำอะไรบุญนั้นก็ไม่สำเร็จผลเหมือนการต่อเทียนให้คนอื่นแต่ตัวเองยังไม่ได้จุดไฟแล้วจะเอาไฟที่ไหนไปต่อให้ผู้อื่นฉันนั้น สอง ผู้ที่จะอุทิศบุญมีเจตนาในการอุทิศบุญให้หรือได้อนุญาตส่วนบุญที่จะยกให้แล้วหากไม่ได้แสดงเจตนาในการอุทิศบุญหรือไม่ได้อนุญาตบุญให้บุญก็ตกเป็นของเจ้าของบุญที่ทำนั้นผู้อื่นไม่มีสิทธิ์ในการได้บุญแบบกรณีพระเจ้าพิมพิสารก่อนที่จะรู้จักกับการอุทิศบุญบุญที่ทำมาก่อนหน้านั้นก็เป็นของพระองค์ทั้งหมดนั่นเอง สาม ผู้ที่รับต้องอยู่ในสภาพที่พร้อมจะรับบุญได้คือได้เกิดเป็นโอปาติกะ คือสัตว์ที่มีกายทิพย์เช่นเปรตหรือเทวดาชั้นต่างๆแล้วและอยู่ในสถานะที่พอรับได้ไม่ใช่ยังอยู่ในขณะที่กำลังรับโทษทัณฑ์คือไปเกิดเป็นสัตว์นรกแล้วกำลังรับโทษอยู่ในมหานรกทั้งแปดขุมหากจะรับบุญนั้นได้ก็ต้องรอให้เขาเหล่านั้นพ้นจากสภาพการรับโทษทัณฑ์ก่อน ข้อนี้เปรียบเหมือนคนที่ทำผิดแล้วกำลังได้รับโทษถูกโบยตีอยู่ก็ไม่อาจมารับอาหารที่มีคนนำมาให้ได้ต้องรอให้การลงโทษนั้นผ่านพ้นไปเรียบร้อยเสียก่อนแล้วจึงเป็นไปตามกรรมของใครของมัน บุญที่ได้อุทิศทิ้งไว้ก็ไม่ได้หายไปไหน สี่ ผู้ที่รอรับบุญนั้นต้องอนุโมทนาหรือยินดีรับบุญนั้นถ้าไม่ยินดีรับก็ไม่สามารถรับบุญได้หากเขาให้แล้วไม่ยอมรับไม่เอาและไม่ยินดีที่จะรับบุญที่ญาติส่งมาให้ก็ไม่อาจนำบุญที่เขาให้ไปก่อประโยชน์กับตนเองได้คือมีจิตใจไม่เสื่อมใสไม่เลื่อมใสในบุญนั่นเองซึ่งข้อนี้ถือเป็นกรรมเฉพาะตัวเป็นเป็นตามกรรมและดวงจิตของใครของมัน วิธีการอุทิศบุญ การแบ่งบุญ หรือการส่งบุญมีอยู่สองวิธีคือ หนึ่ง การกรวดน้ำ หมายถึงการรินน้ำหลั่งลงไปให้เป็นสาย อันเป็นเครื่องหมายแห่งสายน้ำใจอันบริสุทธิ์ ตั้งใจอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่ตนเองได้ทำมาในวันนั้น ให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว และแสดงถึงกระแสบุญที่ไหลไม่ขาดห่วง เหมือนสายน้ำที่ไหลติดต่อกัน การอุทิศส่งบุญจึงนิยมใช้น้ำเป็นสื่อแทนบุญสำหรับปุถุชนทั่วไปที่จิตยังไม่แข็งหรือมีพลังพอจะส่งบุญด้วยจิตล้วนๆ การกรวดน้ำอุทิศบุญยังได้ชื่อว่าเป็นการแสดงความกตัญญูด้วย ถ้าผู้ล่วงลับไปแล้วเป็นผู้ที่มีอาวุโสที่น้อยกว่าเช่นบุตรธิดาเป็นน้องหรือเป็นผู้ใต้บังคับบัญชา ก็ชื่อว่าได้แผ่เมตตากรุณาธรรมของตนไปสู่ผู้ที่ล่วงลับเหล่านั้น แต่ถ้าหากผู้ล่วงลับนั้นเป็นผู้ที่มีอาวุโสกว่ามากกว่าเช่นบิดามารดาปู่ย่าตายายเป็นพี่หรือว่าเป็นครูบาอาจารย์เป็นต้น ก็ชื่อว่าได้แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทิตาต่อท่านเหล่านั้น เพราะต้องการให้ท่านมีความสุข แม้ท่านผู้มีพระคุณเหล่านั้นจะจากไปแล้วก็ตาม สอง การนึกอุทิศบุญได้โดยทันที วิธีนี้เป็นการอุทิศบุญแบบไม่ต้องใช้เครื่องมือใดๆ ไม่ต้องใช้น้ำกรวดอุทิศบุญ แต่เป็นการตั้งจิตอธิษฐานส่งบุญให้กับผู้ที่เราต้องการจะยกบุญให้ ซึ่งผู้ที่ได้ฝึกจิตสมาธิมาเป็นอย่างดีแล้ว จะสามารถทำได้อย่างชำนาญ และได้ผลไม่ต่างจากการกรวดน้ำการตั้งจิตนึกอุทิศบุญก็ขอให้ทำในทันที นึกภาพให้ชัดเจน อย่าให้ลางเลือน นึกถึงใครก็รีบส่งบุญให้ อย่ามัวลังเลชักช้า โดยการกล่าวคำอุทิศว่า บุญนี้จงเป็นของเทวดาผู้รักษาตัวข้า หรือบุญนี้จงเป็นของเจ้ากรรมนายเวรของข้า หรือบุญนี้จงเป็นของเทวดาภูตผีปีศาจเปรตครุฑนาคยักษ์ที่อาศัยอยู่ในสถานที่เลือกสวนไรนา หรือเคหสถานบ้านเรือนของข้า หรืออาจจะกล่าวว่า บุญนี้จงเป็นของเทวดาผู้รักษาบุตรของข้าพเจ้า จงเป็นของเทวดาผู้รักษาบิดามารดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการแก้ไขในจุดไหน เช่น ถ้ากิจการค้าของท่านล้มเหลว หรือซบเซา เมื่อท่านทำบุญทุกครั้งก็ควรอุทิศให้เทวดาประจำตัวของท่าน และเทวดาที่ดูแลกิจการค้าด้วยพร้อมกัน ไปแล้วอธิษฐานว่า เทวดาที่รับบุญของเราแล้ว โปรดช่วยเหลือกิจการค้าธุรกิจของเราให้ประสบความสำเร็จด้วยเถิด ถ้าร่ำรวยขึ้นจะทำบุญให้ท่านยิ่งยิ่งขึ้นไป จะใช้คำเรียกตนเองว่า เราก็ได้ทั้งนั้น หรือว่าเรียกว่าข้าก็ได้ ร้านค้าขายอะไรเป็นร้านอะไรก็แล้วแต่ เมื่อทำบุญก็ให้อุทิศบุญแก่เทวดาที่รักษาร้านค้านั้นด้วย แล้วบอกว่าเทวดาเมื่อได้รับบุญแล้ว โปรดเรียกลูกค้ามาอุดหนุนให้มากๆด้วย คำอธิษฐานส่งบุญยกบุญให้นี้เป็นตัวอย่างเท่านั้น หากเราได้สร้างบุญในรูปแบบอื่นๆมา ก็สามารถทำบุญชนิดนั้นมายกให้ผู้อื่นได้เช่น เมื่อตั้งใจรักษาศีลก็ย่อมเกิดบุญกุศลขึ้นทุกครั้ง ที่ระลึกถึงศีลตัวเอง รักษาดีแล้วไม่ด่างพร้อยก็อธิษฐานส่งบุญได้ว่า บุญที่ข้าพเจ้าได้รักษานี้ ขอมอบให้แกจะว่าใครเราก็ว่าไป และในการอุทิศบุญนี้จึงเป็นสิ่งสำคัญภายหลังการทำบุญที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานมากกว่า สองพันห้าร้อย ปี และก็ยังเป็นสิ่งที่ควรกระทำทุกครั้ง ท่านผู้ฟังครับ การแบ่งบุญหรือการอุทิศบุญกุศลนั้นไม่ใช่การแบ่งแยก หรือทำให้บุญกุศลที่เราได้ทำมานั้นถดถอยน้อยลงแต่ประการใด แต่ก็คงสะสมส่งผลให้แก่เราเมื่อถึงกาลเวลาอันสมควรเท่านั้น เมื่อส่งผลให้เราไปแล้วก็เป็นการใช้ไปหมดไปบุญของแต่ละส่วนที่ใช้ไป แต่บุญก็ยังมีผลอันยิ่งใหญ่ เพราะว่าบุญนั้นสามารถส่งผลให้เราข้ามภพข้ามชาติได้เลยทีเดียว ดังนั้นจึงทำความเข้าใจเสียใหม่ว่าการแบ่งบุญหรือการอุทิศบุญกุศลนั้นให้ผู้อื่นนั้นไม่ได้ทำให้บุญของเราสูญหายไปเลยแม้แต่นิดเดียว และขอให้เราทุกคนเชื่อมั่นอย่างมั่นใจว่าเมื่อเราได้ทำบุญกุศลอุทิศบุญกุศลแล้วไม่ว่าเมื่อใดก็ตามเราทุกคนยังคงได้ใช้บุญของเราอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยได้ใช้บุญกุศลนั้นอย่างแน่นอนตามหลักที่ได้กล่าวมาแล้วซึ่งจะส่งผลส่งผลให้เราเมื่อใดนั้นขึ้นอยู่กับภาวะของบุญนั้นๆและกรรมจะเป็นผู้กำหนดเองทั้งสิ้น บุญเกิดทุกครั้งที่ผู้รับเกิดปิติเกิดความสงบแห่งกายใจจิตเกิดมหาสติเกิดมหาปัญญาและบุญเกิดทุกครั้งเมื่อผู้รับมีความสุขสงบและแบ่งความสุขกายสงบใจแห่งบุญนั้นๆต่อๆกันไป ผู้ให้ข้าวถือว่าให้กำลังผู้ให้เสื้อผ้าถือว่าให้ความงามแต่ผู้ให้ธรรมะเป็นทานนั้นถือว่าเป็นผู้ทำให้ความเป็นคนให้สติปัญญาให้ความพ้นทุกข์ให้ทางแห่งแสงสว่างแห่งธรรม สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ